สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีเมถุนหรือว่ามิถุนนะคะ ในเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะ ถึง 21 มิถุนายนค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนานะคะตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างนะคะ การทำนายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ที่ด้านล่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลูกตาลเองเนี่ยจะมี ไลฟ์ใน Facebook Fanpage นะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ Tarot by Luktan นะคะ ใครสนใจก็สามารถไปติดตาม แล้วก็เข้าไปถามตอบได้นะในวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสของทุกๆสัปดาห์ค่ะ ในส่วนวันแล้วก็เวลาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างตามความเหมาะสมนะคะ ยังไงก็ไปติดตามกันไว้ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วย เดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ 9 ถ้วยนะคะ King of Swords ค่ะ 5 ดาบนะคะ 3 ดาบค่ะ Nine of Pentacles นะคะ Nine of Wands ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ Strength นะคะ King of Cups นะคะ และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ 4 ถ้วยนะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณนะคะ ลงทุนลงแรงอย่างมากนะคะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ The Strength เข้ามานะคะ ลูกตาลมองว่าจริงๆ อุปสรรคปัญหามันยังมีอยู่นะคะ แต่คุณนะคะจะใช้สติปัญญา ใช้ความคิด ใช้ความดีนะคะ เอาเข้าไปสู้นะคะ King of Cup ค่ะ คุณจะมีความเมตตานะคะ ทำงานเนี่ยก็จะแบบเป็นผู้ที่เสียสละคอยช่วยเหลือ support คนอื่นเนาะ หรือว่าคุณเองอะค่ะ อาจจะมีผู้ใหญ่คอย support ได้นะคะในเดือนนี้นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ การงานของคุณจะมีการขยับขยายไปในทางที่ดีค่ะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ คุณอาจจะเจออะไรใหม่ๆเนาะ อาจจะมีงาน อาจจะได้พัฒนาตัวเองหรือว่าเข้าร่วม training อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ skill ของคุณอะโตขึ้นนะคะ ในส่วนของถ้าเป็นบริษัทห้างร้านหรือว่าแบบว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ลูกตาลมองว่านะคะ คุณจะมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนนะคะ ทำให้ยอดขายของคุณหรือว่ารายได้ของคุณนะคะ มันจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ 9 ถ้วยนะคะ ลูกตาลมองว่านะ จริงๆการงานแล้วก็การเงินของคุณนะคะ มันอยู่ในระดับที่คุณนะพึงพอใจในระดับหนึ่ง แต่ตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่สุดเท่าที่ควรเนาะ Nine of Pentacles อ่ะมันบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ อยากมีช่องทางการทำเงินใหม่ๆอะไรเข้ามาค่ะ Nine of Wands ขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ลุยได้เลยนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เดือนนี้ 5 ดาบแล้วก็ 3 ดาบขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกถึงภาวะว่าแบบคนที่เคยรับปากช่วย หรือว่าคนที่เคย คนที่เคยบอกว่าจะช่วยเหลือเราอะค่ะ อาจจะหายไปอาจจะเป็นทีมงานของคุณก็ได้เนาะหรือว่าคุณเองอะค่ะ อาจจะมาเจอว่ามีคนนินทาว่าร้ายคุณหรือว่าพูดจากับคุณไม่ค่อยดี หรือว่าถ้าเป็นลูกน้องเนาะเจ้านายอาจจะพูดอะไรที่กดดันและทำให้คุณอะรู้สึกไม่ดีอะค่ะ มันทำให้คุณเสียใจได้เนาะ King of Swords ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณจะเอาความเสียใจความ ผิดหวังต่างๆเนี่ยคุณจะเก็บมันนะคะมาเป็นพลังทำให้ตัวคุณเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ใบสรุปของคุณเป็น4ถ้วยนะคะ ลูกตาลมองว่านะอาจจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณแต่ดูคุณนะคะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เนาะมันอาจจะเป็นเหมือนกับถ้าคนที่สมัครงานไว้อะอาจจะมีคนแบบมา offer งานให้ แต่ว่ามันยังเป็นที่แบบไม่พึงพอใจสำหรับคุณนะคะ ลูกตาลนะคะอยากให้คุณอะมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ คืออย่าไปโฟกัสที่ตัวเองมากเนาะสี่ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกว่าบางทีเราก็มีแบบสเปคแบบไว้อะค่อนข้างแบบแน่นหนาเนี้ยแต่ว่ามีคน offer อะไรมาคุณก็แบบไม่สนใจ ฉะนั้นอะลูกตาลมองว่าลองเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ ด้านความรักนะคะ คนโสดราศีเมถุนเนี่ย ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์นะ อาจจะเป็นแบบที่แบบถูกอกถูกใจของใครหลาย ๆ คนค่ะ อาจจะมีคนธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร หรือว่าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามายื่นความรักให้นะคะ แต่ดูว่าเดือนนี้ดูเหมือนกับจะยังไม่เลือกใครทั้งนั้นนะ อาจจะอยากจะโฟกัสไว้ที่การงานการเรียนของเราไว้ก่อน หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเรามากนักนะคะคนมีคู่นะคะไพ่ตรงกลางของคุณคือ9ถ้วยค่ะ มันบ่งบอกถึงสภาวะเจ้าชู้กุ้มกลิ่มเนาะอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยเติมเต็มสักเท่าไหร่อะค่ะ ลูกตาลมองว่านะจริงๆอะความรักของคุณอะเดิมอะมันดีอยู่แล้ว มันเอาอยู่มันอยู่ในทุกสถานการณ์นะคะ คุณก็จะต้องลองเปรียบเทียบดูนะว่าการทำนิสัยแบบนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้คุณอะเสียคนดีๆไปนะ King of Swords 5 ดาบแล้วก็ 3 ดาบอะค่ะ ขึ้นมาในทิศทางเดียวกันเลย ก็คือต้องระมัดระวังเรื่องปากเสียงนะคะ การ พูดการจานะคะ อาจจะแบบไม่ค่อยถนอมน้ำใจกันได้นะคะ ในเดือนนี้ก็ระวังนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องเล็กๆของเราอาจจะเป็นเรื่องที่แบบสะเทือนใจของกับคนของเราก็ได้นะคะ ใบสรุปของคุณน่ะคือ4ถ้วยเนาะตาลมองว่านะอาจจะแบบคนรักของคุณน่ะทำอะไรในช่วงเนี้ยก็จะดูขัดหูขัดตากับคุณไปซะหมดเนาะถ้าคุณยังรักเขาเนาะตาลมองว่านะค่อยๆปรับตัวแล้วก็ค่อยๆแก้ไขกันไปค่ะคนเราอะค่ะมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะฉะนั้นน่ะค่ะตาลอยากให้มองในข้อดีของเขาไว้มากๆด้วยนะคะเดือนนี้คุณเองอาจจะเหวี่ยงจะวีนก็ได้นะเพราะว่างานของคุณนะคะอาจจะเยอะฉะนั้นต้อง control อารมณ์แล้วก็จิตใจของตัวเองด้วยนะคะชาวราศีเมถุน ด้านสุขภาพนะคะ อยากให้ระมัดระวังเรื่องโรคหัวใจนะคะ หรือว่าจะเป็นการอาการน้อยอกน้อยใจมากเป็นพิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ แล้วก็พนักงานออฟฟิศก็ระวังเรื่องของออฟฟิศซินโดรมค่ะ อาจจะมีการนั่งนานไปหน่อยเนาะจะทำให้เราอะค่ะปวดเมื่อยตัวได้นะคะ ส่วนเรื่องของการทำบุญลูกตาลมองว่านะคะ ในเดือนธันวาคมนะคะ แนะนำเป็นการทำบุญประเภท บริจาคที่ดินค่ะ อาจจะแบบซื้อที่ของวัดเนาะร่วมบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับ หรือจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ คอยดูแลหรือว่าเป็นศูนย์แบบพักพิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่อย่างที่บอกไว้ตลอดเลยนะคะ ว่าการทำบุญนะคะ จริงๆแล้วทำบุญแบบไหนอะไรยังไงก็ได้ แต่ขอให้ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีนะคะ ผู้มีพระคุณของคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ